กองทุนสวัสดิการชุมชน เราทุกคนรวมเป็นเจ้าของ เป็นกองทุนช่วยเหลือพี่น้องทุกยากปากหมองเราก็ไม่ทิ้งกันมีสวัสดิการ ตั้งแต่เกิดจนตายคลอดบุตรก็มีเงินรับขวัญป่วยนอนโรงพยาบาลมาเบิกเงินคืนได้ ช่วยผู้พิการช่วยผู้ประสบภัยหมดลมหายใจเราก็ไปช่วยงานมีทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กไทย ให้อย่างมีคุณค่า รักอย่างมีศักดิ์ศรี คำนี้ช่างมีความหมาย เรามาจับมือกันไว้ รักและห่วงใยซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตำตัวและชาวตำบลบางไทรทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมใหญ่ประจำปีของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลตำตัวและตำบลบางไทรค่ะสำหรับปีนี้นะคะเราก็ใช้สถานที่ของวัดจัดงานนะคะ เพื่อเป็นจุดกึ่งกลางให้พ่อแม่พี่น้องทั้งสองตำบลนะคะ ได้มารวมตัวพบปะพูดคุยกัน เพื่อที่จะชี้แนะชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับกฎกติกาข้อตกลงนะคะ และข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับกองทุนสวัสดิการชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่นี้แล้วนะคะ ให้เริ่มต้นจากการที่ทุกคนไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ด้านซ้ายมือของพิธีกรค่ะ ทุกท่านจะเห็นโต๊ะ นั่งอยู่นะคะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่สำหรับรับลงทะเบียน ซึ่งจะแยกเป็นแต่ละหมู่ของแต่ละตำบลอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้ามานั่งในบริเวณงานตรงนี้ทำการลงทะเบียนกันก่อน ซึ่งทุกท่านจะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านกันด้วยอย่างน้อยคนละหนึ่งชิ้นนะคะ ตั้งแต่ตอนรับลงทะเบียนกันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งฟังคำชี้แจงกันตรงกลางที่เตรียมเก้าอี้ไว้ให้ทุกท่านตรงนี้แล้วนะคะ และนอกจากนี้ค่ะวันนี้เรายังมีสาวงามนะคะ จากสองตำบลที่จะมาโชว์ความสามารถให้กับทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็ได้มาถึงแล้วนะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดการประชุม สมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลตำตัวและตำบลบางไทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนเชิญค่ะ
ผมเองก็เปิดประชุม การประชุมใหญ่สามัญ ประจำปีหกเจ็ด ก็ สมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล บางไทรตำตัวครับ วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดศรีนิคมนะครับ คือว่าเราจะ ไปเลื่อนไปเลยจุดประชุม ไปแล้วแต่เราจะตกลงกับไปที่จุดไหน หมู่ไหน แต่ก็ก่อนอื่นพ่อน้องก็ก็คุณฐานกำนันด้วย กำนันตำบล บางไทรที่ได้ รวมมาจากสถานที่แล้วก็ บริการหลายด้าน พร้อมทั้งสมาชิกของเราที่มารวมจาก สถานที่ประชุม ครับ ถ้าใครไม่ได้ลงไปลงด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไอ้รางวัลให้ตรงนี้ก็มีมากมายรางวัล ซึ่งจะไม่ได้ของทุกคนแต่ว่าก็จำนวนการแจ้งให้สีประชุมครับ วันนี้ก็ไอ้หนึ่งจุดหนึ่งเรื่องการเก็บเงินต้นทบและค่าธรรมเนียม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในนี้ผมเดียวก็ให้ทางเอกยิกเข้า นำเสนอให้ครับ
ทุกฐานนะคะ เออโอ้ยในตำแหน่งเฮรัญญิกนะคะเออจะเข้าวาระที่หนึ่งจุดหนึ่งการเก็บเงินสมทบและค่าธรรมเนียมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเออใน เออทางกลุ่มนี้กำหนดให้สมาชิกนะคะจ่ายภายในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะใครที่มาจ่ายหลังก็คือลาออกนะคะอันนี้เออก็ทำบัญชีเรียบร้อยนะคะ ที่หนึ่งสมาชิกทั้งหมดห้าสิบหกคน ทำให้สองคนในในจำนวนห้าสิบหกเนี่ยทำให้สองคนเก็บเงินได้ทั้งหมดสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หมู่ที่สอง หมู่ที่สองจำนวนสมาชิกทั้งหมดห้าสิบห้าคน เออทำให้มาสองคนนะคะ เก็บเงินทั้งหมดได้สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท หมู่ที่สามตำตัวนะคะสมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคน ทำให้มาสามคนเก็บเงินได้ทั้งหมดสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบบาท หมู่ที่สี่หมู่ที่สี่นะคะจำนวนสมาชิกหกคน เก็บเงินได้ทั้งหมดสองพันห้าร้อยยี่สิบ หมู่ที่ห้า เอ่อจำนวนสมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนทำให้หกคนเก็บเงินได้ทั้งหมดห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท หมู่ที่หกจำนวนสมาชิกสามสิบสองคนทำให้หนึ่งคนนะคะเก็บเงินได้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท รวมทั้งหมดข้อข้อตำบลตำตัวสมาชิกทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเก้าคนณปัจจุบันนะคะ ต่อไปตำบลบางไทรหมู่ที่หนึ่งจำนวนสมาชิกสิบสี่คนทำให้หนึ่งคนเก็บเงินได้ห้าพันเก้าร้อยสิบบาท หมู่ที่สองยี่สิบเอ็ดคน เก็บเงินได้แปดพันแปดร้อยยี่สิบบาทหมู่ที่สามสิบแปดคนเก็บเงินได้เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบบาทหมู่ที่สี่สามสิบเอ็ดคนเก็บทำให้สี่คนนะคะเก็บเงินได้หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหมู่ที่ห้า สมาชิกทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสองคนทำให้ยี่สิบคนเก็บได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบบาทหมู่ที่หกร้อยหกสิบคนทำให้ห้าคนเก็บได้ทั้งหมดหกหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบบาท หมู่ที่เจ็ดยี่สิบเก้าคนเก็บได้หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสมาชิกของตำบลบางไทรทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบห้าคนรวมกับข้อตำบลตำตัวสามร้อยแปดสิบเก้าเพราะฉะนั้นตอนนี้กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลบางไทรตำตัวมีสมาชิกทั้งหมดเเก้าร้อยสิบสี่คนนะคะ เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสามสิบสี่คน เออเราเก็บเงินได้ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยถึงจำนวนนี้ก็เออฝากธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ
กับไอ้เรื่อง หนึ่งจุดสองนั้นจริงๆนะ ผมได้คุยกับคณะกรรมการว่าปีนี้ถ้าสมาชิก เข้ามาสักห้าสิบคน ผมจะ ให้สวัสดิการคนละหนึ่งร้อยคือว่าถ้ามาเสียสี่ร้อยห้าสิบท่านจะเสียเพียงสามร้อยห้าสิบบาทแต่บังเอิญปีนี้เข้ามาได้เพียงสี่สิบสี่คน คือว่าผมเองก็ต้องไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องตกตรงหน้าให้ครับ เพราะผมบอกแล้วนะตอนเมื่อเมื่อปีก่อนนี้เป็นร้อยนะ ผมว่าถ้าถึงร้อยผมจะต้องตกให้แต่ก็ไม่ถึงนะครับ ปีนี้ผมลดมาแล้วได้ห้าสิบคน ก็ยังไม่ได้ห้าสิบคนถ้าได้ห้าสิบคนก็ต้องตกให้หัวละร้อย ถ้าใจด้วยนะไอ้สมาชิกที่เขาไม่แต่ปีหน้าผมได้จากไอ้นโยบายของการไอ้ประธานผมไม่ก็กี่ว่าเลยนะ อย่าเชื่อนะอย่าไปกว้ากับเพื่อนไว้นะ ถ้ากว้ากับเพื่อนนี่จะไม่ได้รับถ้าคือยึดฉลากขึ้นได้ขึ้นมาต้องอยู่เอง ถ้าฐานอยู่ไม่ได้ก็ตามกับฐานสมาธิไปเลยนะครับ คือการไม่มีคว้ากันถ้าเย็ดอยู่ไหนก็ตรงไหนก็ตรงเนี้ยอยู่ไหนก็มารับไม่ไม่ได้ครับเราว่าการติดอ้ากันแบบนี้ครับถ้าคนนั้นจะมีคนคว้าคนนึงมาคว้าให้ห้าคนแบบนี้แล้วก็มารับอยู่นั่นที่รับอยู่เลยถือว่าไม่ได้นะทีนี้
วาระที่สามนี้ก็มี ที่ประชุมใหญ่ได้เสนอบุคคลดำรงตำแหน่ง ให้ นายธนทิพย์ ประธานอยู่ในวาระสองกับสองกับสองแล้วก็ปรีชาสงวนทรัพย์รองประธานอยู่ใน วาระสองทับหนึ่งสายันสิทธิชัยกรรมการอยู่ในวาระสองทับหนึ่ง นางนิธินาถสิ้นบุญกรรมการสองทับหนึ่งคุณอินกรรมการสองทับหนึ่งแทนนรงค์ นรงยศ นรงยศจันทศักดิ์แล้วก็นายปะนายสมชายโรจน์กรรมการสองทับ เรามีทั้งหมดสามแรงคือเราจะรวมกันก่อนตรงนี้นะคะ เออในปีหกเจ็ดเรารับเงินสงเคราะห์ค่าธรรมเนียมค่าบำรุงทั้งหมดสามแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบบาท รับเงินอุดหนุนจาก อบตบางไทรนะคะสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่บาท รับเงินอุดหนุนจากพช อันนี้หลักจากจังหวัดมา นะคะเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท รับดอกเบี้ยจากธนาคารอันนี้เรารวมกันสามแรงนะคะสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ รับรางวัลสละออมสินอันนี้ทางกองทุนได้ถือสละออมสินสี่แสนบาทนะคะเราได้รับรางวัลทั้งหมดถูกรางวัลมาสองพันห้าร้อยหกสิบบาทอันนี้คือรายรับของปีหกเจ็ดนะคะซึ่งรับทั้งหมดเจ็ดแสนสี่พันสองร้อยหกสิบแปดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์นะคะ ค่าพาหนะอันนี้ทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทบางครั้งเราก็ต้องไปประชุมจังหวัดนะคะเราก็ต้องเอ่อจ่ายค่าค่ารถให้กับเอ่อผู้ที่ไปอบรมนะคะค่ากระดาษเอซิ่งสองร้อยหกสิบบาท จ่ายในวันประจากสีโดแดงนะคะจ่ายเงินไปทั้งหมด สามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด บาท โอโรงทานงานกระทิ้งบัตรสิ้นคม หนึ่งพัน บาท ค่าอาหารและน้ำดื่มในวันประชุมคณะกรรมการสองร้อยยี่สิบสี่บาทตัวหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ค่าเสียชีวิตตายไปสิบเอ็ดคนนะคะสองหมื่นหกพัน ขอโทษนะคะสองแสนหกหมื่นห้าพันบาท เงินสดในมือสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทอันนี้ก็คือเอ่อมีอยู่สี่ห้าคนที่ว่าทำหน้าที่จ่ายให้กับสมาชิกนะคะ ทั้งหมดรายจ่ายเราจ่ายไปหกหมื่นหกแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาท ดุลของแต่ละเล่มนะคะเราจะมีบัญชีหนึ่งบัญชีหนึ่งแล้วก็ กองทุนบริหารจัดการแล้วก็บัญชีสลากสามเล่มนะคะ เอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนยกมานะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเอ็ดบาทเก้าสตางค์อันนี้เป็นเป็นรายรับนะคะ รับเงินสมทบค่ารับเงินสมทบค่าธรรมเนียมค่าบำรุงสามแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทรับเงินอุดหนุนจากอบตบางไทรสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทรับเงินอุดหนุนจากพชเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท รับดอกเบี้ยจากบัญชีหนึ่งสองพันแปดร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบเก้าสตางค์ รายรับเมื่อปีหกแปดขอแรงหนึ่งนะคะหนึ่งแสนสี่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่สิบแปดสตางค์อันนี้คือรายรับของแรงหนึ่งนะคะ
แต่ว่าไม่มีละปีนึงอย่างน้อยต้องต้องมีนะครั้งนึง อ่า ได้เมื่อกับถ้าทางเลยไป ไปหาหม้อแล้วเอาไปเซ็ตมานะไอ้ต่างหม้อก็แต่ง่ายว่าเป็นกา กายากอะไรแบบนั้นหาเบอร์ได้ไว้หม้อรางก็ได้หรือต้องข้อก็บอกข้อไปเซ็ตหรือไปเบิกสวัสดิการ ไอ้นี้เอามาได้เลย แต่เก้าพันบาทปีที่สี่ฉันจะได้รับหมื่นห้าพันบาทปีที่ ห้า ปีที่ห้าขึ้นไป มาหกเจ็ดแปดนั้นได้สองพันห้าร้อยบาท เออสองหมื่นกันก็ตัวกัน ก็เดี๋ยวกัน
กำนันโจ๊กหนึ่งคนนะเจ้าไว้หนึ่งคนข้ามคนนะต้องคิดว่า ในวันนี้นะพอเราต้อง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 เหลือแล้วนะพอไม่มีเวลานะถ้าเดียวไปก็ได้ ช่วยกันเด้อแล้วก็ยกมือกันนะอ่าเพราะว่า เหลือใครก็ได้แต่ว่า องค์กรที่ผมมองจริงๆน่ามีสักสามมีนะมีสักเก้าคน
อ้าวนี่คือว่ามีคนเสนอ คุณปิชา ตะวันสักแล้ว ยังมีเคยเสนอคนอื่นอีกไหมครับ แต่ก็กับต้องห้าคน มาแทน คุณปรีชาตะวันศักดิ์อีกหนึ่งรายตอนนี้ เพราะคุณปรีชานี่จริงๆมันเป็นกรรมการอยู่ ต้องกับหนึ่งตัวต้องห้าคนมาแทนอีกคนหนึ่ง นี่นะ นักตาอะไร นักทวดี มูโซ่ มาเป็นกรรมการ แทนนัตยา มูโซ่ เมื่อเบื่อใจว่าเวลาเคยเบื่อใจว่าจะไปเงิน ไปเบิกคนนี้ก็ ผู้รับรองครับ ผู้รับรอง คนเสนอ ก็ผู้รับรองโอเคครับไอ้จุดเส้นเจ็ดครับ อะไรเนี่ย เป็นปิจาล้วนครับ
เดี๋ยวอ้อยข้อเสนอนะคะนายธนาทิพย์ภัครวราโรจน์นะคะเป็นผู้ตรวจสอบ
ผมไหวทุกปีเลย ก็คนรับรองด้วยครับ เห็นไหมคนรับรองน้อยแล้วก็ไม่เป็นนะ
นะครับ คณะกรรมการทั้งหมดนะครับที่ปรึกษานะครับผู้ตรวจสอบและเพื่อนสมาชิกกองทุน ทุกคนนะครับที่ไว้วางใจนะครับเหลือผมให้มาทำหน้าที่ เป็นประธานกองทุนนะครับต่อ จาก ท่าน ธนทิพย์พัฒนาวรโรจน์นะครับจริงๆแล้วกองทุนเนี่ยก็ตั้งมานานแล้วนะครับมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ มาตั้งแต่ฐานผู้ใหญ่วิทย์นะครับสุวิสุเวชรัตน์นะครับฐานกรรมการนะครับได้เตรียมรางวัล มากมายเลยนะครับเดี๋ยวที่จะ เอ่อหมอให้กับสมาชิกผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้เออ ทั้งหมด นะครับผู้ที่เข้าร่วมประชุมจะต้องยุ่งในที่ประชุมนี้เท่านั้นนะครับนะครับผู้ที่ได้รับรางวัล คือผู้ที่ยุ่งในที่ประชุมนี้ทั้งหมดเท่านั้นนะครับวันนี้มีผู้เข้ามาร่วมลงทะเบียนทั้งหมดนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามคน นะครับ สมาชิกทั้งหมดเก้าร้อยคนมาลงทะเบียนสองร้อยเจ็ดสิบสามคน นี่ก็เป็นครับสองร้อยเจ็ดสิบสามคือที่จะเป็นของวันเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มจับรางวัลกันเลยนะครับเริ่มจับรางวัลกันเลย
ครับ ผมให้รางวัลละหนึ่งพันบาทครับเป็นรางวัลเดียวครับผมก็จะรางวัลแรกรางวัลเดียวนะครับ นอกนั้นจะเป็นรางวัลอื่นครับ
ก็เข้าไม่ไม่เล็ก ไม่เล็ก หมายเลข เท่าไรประธาน หมายเลข หมู่สอง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตำตัว นามสกุล น่าจะใจดี
โชว์กล้องหน่อยครับ
ลูกพิงใจดีครับ
โชว์กล้องหน่อย
หนูพิงใจดีเอาเชิญเลยครับ เชิญมารับรางวัลครับฐานประธานเลย สดทดเลยหนึ่งพันบาท
หันหน้ามา
เอาขอบคุณท่านประธานมามาเลยครับขอบคุณมามาครับต่อไปเป็นไข่ครับหนึ่งแผงหมูห้าบางไทรทวีพรทองเลื่อน ทวีพรทองเลื่อนครับยุ่งไหมครับ นะ โอ้ นี่ครับ พันหนึ่งในข้าวล่ามเผาเนี่ยพันหนึ่ง หนึ่งพัน จับสิบสิบสิบหลัง ต่อไปนะครับเป็นข้าวสารนะครับหนึ่งถุงห้ากิโลนะครับ ทีละใบเอามาเอา ข้าวสารถุงที่หนึ่งหมู่หกบางไทร พัดบัวขาว พัดบัวขาวครับ ใช่ไหม
โน่นโน่นโน่น
เอาครับเอาเริ่มรับรับเลยครับแจ้งด้วยแจ้งด้วย เอากำนันครับเชิญกำนันกำนันแจ้งเลย ครับต่อไปหมู่ห้าบางไทรครับมนตาทิพย์ทองแก้ว หม้อไฟฟ้าลูกนี้มาเออชูไปเลยมาแก้วชูไปเลยจะได้ใครมา
สองรางวัลสองรางวัล
เดี๋ยวเอาลูกเอาแต่เอาถิ่นด้วยเอาถิ่นลูกเอาคนนี้ก่อน ลงไปเลย นางสุวรรณ ไอ้ทุกเบอร์หัวนี้พัฒนา โอ้ยดวงนี้จริงนะเบอร์กระตุ้นไม่ยุด สุดยอดสุดยอด นะครับ เอามาเลยเอามาเลย นะครับเครื่องบดไฟฟ้า หมู่หนึ่งตำตัวนุยงพักวันทิพย์ วันทิพย์ทิพย์ทิพย์ ต่อไป หมู่ห้าบางไทรแล้ว สุทิพย์สุวรรณะ ไปแรกสุทิพย์สุวรรณะเป็นบท จาริการรัชนา โอ้โห รัชนา หมู่หนึ่งตำตัวนะครับเอาต่อไป หาอีกอันหนึ่งนะครับอ่ะมาหมู่เดียวกันเลยมรดกนาเหมือน ต่อไป เราแจ้งกันเป็นครอบครัวนะ ต่อไปครับมันแต่นาพันธุพัฒนากุลเอา เราแจ้งกันเป็นครอบครัวพี่น้องเอา หมายไหนห้างหมาย ที่ไหนห้างเองกับยื่นนี่
กองทุนสวัสดิการชุมชน เราทุกคนรวมเป็นเจ้าของ เป็นกองทุนช่วยเหลือพี่น้อง ทุกยากปากหมองเราก็ไม่ทิ้งกัน มีสวัสดิการ ตั้งแต่เกิดจนตาย คลอดบุตรก็มีเงินรับขวัญ ป่วยนอนโรงพยาบาลมาเบิกเงินคืนได้ ช่วยผู้พิการช่วยผู้ประสบภัย หมดลมหายใจเราก็ไปช่วยงาน มีทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กไทย ให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี